สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ มาเจอกันกับวันที่แม่ใหญ่บ้านสวนปลูกหอมบัวนะคะ นี่เป็นหอมหัวแดงกับ หอมหัวแขกนะคะ ปลูกเพาะเอาไว้ใส่กระถางเล็กๆ ก็จะนำกล่องโฟมเก่าๆ ที่มันไม่ได้ใช้ ซึ่งมันแตกแล้วก็มาเจาะรูเพิ่ม ให้เป็นรูระบายน้ำนะ แล้วก็จะมาเอาดินใส่ ดินก็จะเป็นดินที่เคยหมักเอาไว้มันเหลือใช้แล้วก็จะเอามาปลูกหอมบัว เพาะใส่กระถางเล็กเอาไว้ได้ ห้าหกวันแล้วนะคะ วันนี้ ได้เวลาว่างๆก็จะเอามาปลูกไว้ เอาไปไว้กินใบนะคะพวกนี้ เพราะว่าปลูกไปแป๊บเดียวเขาก็ลงหัวแล้ว จะไม่เหมือนหอมบัวอย่างอื่นนะคะ ก็จะวางลองๆก่อน ทดลองก่อนนะคะ นะ ก็คงจะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูได้ อ่า ใส่ได้ห้าต้น เพราะว่าอันนี้ปลูกกินใบนะคะ แป๊บเดียว ไม่ได้กะว่าจะเอาหัวปลูกง่ายๆไว้หน้าฝน ก็พอได้ตัดกินใบนะคะ กินหมดแล้วก็ปลูกใหม่ ถ้าตัดกินใบหัวยังเหลือแป๊บเดียวเขาก็ลงหัวแล้วนะคะ อันนี้เพียงสี่สิบห้าวันเท่านั้นเองนะ ก็ได้ เก็บหัวกู้หัวแล้วแบบนี้ ห้าสิบวันเต็มๆ อันนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ย เดี๋ยวก็ติดแล้วนะคะ ถ้าปลูกไป เดี๋ยวก็สวยขึ้นมาเป็นกอใหญ่ เวลาซื้อ หอมหัวแดงมากินนะมันเหลือหัวไหนที่มันขี้เหร่แล้วมันกำลังจะออกยอด ที่มันมีจาวเขียวๆอยู่ตรงกลางน่ะ ตัดดูแล้วจะเห็นสีเขียวๆน่ะ เราก็เอามาปลูกได้นะคะ แล้วก็ได้กินใบ เหลือจะกินหัวแล้วก็เอาหัวที่มันไม่สวยน่ะ เอามาปลูกกินใบนะคะ อันนี้ก็เอามาเพาะใส่กระถางเล็กๆ เพาะใส่แก้วไว้เวลาว่างๆ ได้เวลาก็เอามาลงกระถางใหญ่นะ ทำแบบนี้ก็จะมีหอมบัวกินเรื่อยๆ นี่ ดินก็จะเป็นดินเก่านำกลับมาใช้ใหม่โดยการหมักดิน เอามาผสมกับปุ๋ยคอกเหมือนเดิมนะ ที่เคยทำคลิปให้ชมนั่นแหละวิธีปรุงดินนะคะ ลองก็ลองไป หาลองดูนะคะ นี่ พรุ่งนี้เขาแตก เขาแตกกอก็แป๊บเดียวนะคะ ยาวไปแป๊บเดียวนะคะ ถ้า เราไม่กินใบ อีกไม่นานเขาก็จะ ลงหัวเป็นหัวใหญ่ เหมือนกับหอมหัวแดงหัวหอมหัวแขกเลยไปอันนี้หอมหัวแดงกับหอมหัวแขกต่างกันนะคะ หอมหัวแดงจะเล็กกว่าหัวหอมหัวแขกอ่ะจะใหญ่กว่าอันนี้แม่ใหญ่ก็มาเพาะผสมกันเพราะมันเหลือจากทำกับข้าวในครัว นี่ แต่จริงขนาดนี้แม่ใหญ่ก็บางต้นแล้วเริ่มกินใบไปหลายต้นแล้วนะมันเหลือก็เลยเอามาลงใส่กระถางใหญ่ซะ ปลูกเสร็จก็จะเอาเปลือกมะพร้าวมาคลุมหน้าดินคลุมเพื่อ ไม่ให้ เอ่อเวลา โดนน้ำน้ำจะได้ไม่ กระเด็นนำดินมาเกาะ ตรงต้นหอมน่ะหอมก็จะได้ไม่เน่าเปื่อยเร็วขึ้นนะคะ เวลาปลูกเสร็จแล้วก็ไปไว้กลางแจ้งเลยนะคะโดยเฉพาะฤดูฝนนะถ้าฤดูแล้งก็ ไม่เป็นไรนะคะฤดูแล้งก็ อากาศอาจจะร้อนสักหน่อยนะแต่นี่ตอนนี้ปลูกหน้าฝนนะคะปลูกเสร็จก็เอาไปวางไว้ที่โล่งๆเลย ต้นหอมก็จะได้โตเร็วสดชื่นนะคะ อืม ปลูกหอมไว้กินนะคะ รดน้ำธรรมดานะคะวันนี้ไม่ได้ผสมอะไรนะคะให้เขาติดแล้ว แล้วค่อยมาดูแลทีหลังวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ